สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับอยากดีดพิณเป็นสู่ผู้สุคนนะครับน้องมื้อนี้ก็มีวิธีการ นะครับจับคอร์ดครับมาฝากมาตอนพี่ตอนน้องกันแล้วกันนะครับเนาะ เริ่มที่คอร์ดแรกกันเลยนะครับสิเป็นคอร์ด G ครับนะครับคอร์ด G นะครับเฮาสามารถที่สิจับแบบนี้ หรือว่าจับแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจับแบบนี้ก็ได้ นะครับเนาะคอร์ด G นะครับมันก็สิมาจากโน้ตซอนทีเลนะครับเนาะซอนที นะครับซอนทีซอนนะอันนี้สิเป็นถ้าจับแบบนี้นะมันก็สิเป็นโน้ตซอนตัวซอนนะครับแล้วก็ตัวทีแล้วก็ตัวซอนซอนสาย3นะครับทีสาย2แล้วก็ซอนสาย1นะครับซอนทีซอน นะครับจับแบบนี้แล้วก็ดีดพร้อมกัน นะครับหรือว่าสิดีดทีละสายก็ได้ นะครับนี่คือคอร์ด G ครับตัว G นะครับเนาะต่อไปครับ เราสิจับในรูปแบบนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับแบบยืดนิ้วแบบนี้นะครับเนาะ นะครับสายหนึ่งครับจับตัวซอน นะครับสาย2จับตัวเล นะครับสาย3จับตัวที นะครับทีต่ำ นะครับเราสามารถดีด ลงแบบนี้ก็ได้หรือว่าดีดเทละสายก็ได้ นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถเอาแบบว่าจับสลับกันก็ได้นิ้วกลางอยู่หม่องเก่านิ้วกลางอยู่หม่องเก่านะครับนิ้วซี่ขึ้นมาสาย3ตัวซ้อนต่ำก็ได้นะครับเนาะแล้วก็นิ้วนาง ลงไปสายหนึ่ง นะครับเป็นเสียงทีสูงก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือคอร์ด G คือกัน นะครับบัดนี้นะครับเฮาสิจับA minor นะครับ A minor นะครับเฮาสามารถที่จะจับเป็นลา นะครับสาย3ลาสาย3แล้วก็โดสาย2แล้วก็มีสาย1นะครับ ลาโดมีจังซี่ นะครับนี่คือคอร์ด A minor หรือนะครับหรือว่าสิเป็น ลา นะครับสาย3มีสาย2นะครับโดสาย1ก็ได้ แบบนี้ก็จะจับได้นะครับแล้วก็สลับกันก็ได้นะครับเป็นลาสายหนึ่งนะครับเป็นโดต่ำก็ได้นะครับสาย3นะครับถ้าแม่นรูปแบบนี้สิเห็นผมจับดู นะครับผมว่าเสียงมันม่วนหรือว่าคิดไปเองก็บ่จักดอกนะครับเนาะเสียงสิม่วนนะครับเอาไว้เล่นย้ำใดเอาไว้เล่นย้ำจับคอร์ดเอาไว้เล่นย้ำเฮาดีดลงก็ได้ รอบ2ครับลงเป็นคอร์ด G แล้วก็ลงมาคอร์ด A ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเฮาสิลงแบบใหม่ก็ได้ นะครับจับแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มาลง A แล้วแต่เขาจะประยุกต์ใส่นะครับเนาะว่าเขาจะจับรูปแบบใดนะครับกับเทคนิคเล็กๆน้อยๆหรือว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากพี่ตอนน้องผู้ที่ใฝ่หาความรู้อยากดีดพิณเป็นผู้ใดสนใจสิเรียนคอร์ดพิณออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็น นะครับเรียนแบบโตต่อโตก็ได้นะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับ LINE ID หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับนอกก็สิเป็น087นะครับ932 2717ครับ087 932 2717นะครับยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านนะครับบ่ซื้อบ่ว่ามาคุยถึกใจจังซื้อเอาไปนะครับเนาะบูชาครูบาอาจารย์นะครับกับผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับนะวิธีการจับคอร์ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ